สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจโมเจลทู Official นะคะ อ่า ตอนนี้เต้ยลาเสร็จแล้วนะคะพี่น้อง เต้ยลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เฮ็ดดีแท้ ไปไหน อะไรหรอ เออเฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี
คุณสร้าง
เออ
หาสัมภาษณ์เขาก่อน
หาสัมภาษณ์เลย
หาแล้วที่สัมภาษณ์เขาก่อน
อันนี้กำลังพบปะแฟนแฟนเพลงนะคะพี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่ที่อ่า ฉลองกรุงค่ะฉลองกรุง น้องหมิวรัชดาพรนะคะ
สมุทรอกแตกสลายต้องตรอมใจตายไปเมื่อปี
ปังปังนะคะ น้องปิว <laughs> น้องมิวลองเพลงโชว์แฟนคลับนะคะ สุดยอดมากค่ะพี่น้อง น้องมิวรัชดาพร
นี่ไปหา เออสิเบิ้งเรา
<laughs> นะคะน้องก้อย น้องก้อยชาลินีนะคะกำลังพบปะกับแฟนเพลงด้วยกันพี่น้อง ก้อยชาลินีนะคะ พบปะแฟนเพลงนะคะ นะคะอัธยาศัยดีนะคะ ให้เข้าพบปะแฟนคลับแฟนเพลง <laughs> ติดลมติดลมเนี่ยค่ะพี่น้องบรรยากาศนะคะภายในงานนะคะคนก็หลายเลยพี่น้องมื้อนี้ขนาดฝนตก ฝนตกฝนลิ้นคนก็ยังหลายอยู่คือเก่านะคะ คนยังเยอะอยู่เหมือนเดิม อ่า ฝนลิ้นตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วง ช่วงเข่าเลยค่ะพี่น้องอ่าจมูกเขามากก็ขึ้นลิ้นแล้วเนาะ
แตกสลาย
อ่า หนึ่งสอง นางยักษ์ผู้น่ารัก ขอบคุณครับ อ่านางยักษ์ผู้น่ารัก
เอาเอาท่อนนั้นบอกสิไปลง ติ๊กต็อก แม่นมา
อ่าเอาท่อนฮุกอย่างเดียว
เอาไหม
เอาฮุกอย่างเดียว
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำหัวใจของอาย พี่เสื้อสมุทรอกแตกสลายต้องตรอมใจตายภายเงือกกิลี
ครับเหลือสี่ฮะ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
พอมากค่ะ
อ่าน่ารักที่สุดเลยนะครับ
พอมากน้องหมิวรัชดาพรนะคะพี่น้อง
อ่า
หนูกำลังรักษาเสียงเสียงพี่
โอ้
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ค่ะแฟนคลับเพิ่นก็มอบรางวัลตัวรางวัลกันแบบหลากหลายเลยค่ะ
อ่า น้องมิวน้องลา
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
อ่า จ้า
เออแฟนคลับหลายพี่น้องแฟนคลับหลาย
อ่าเจอกันพรุ่งนี้ตลาดมารวย
พรุ่งนี้เจอกัน <laughs> มันไก่
อ่า
<laughs> นะคะบรรยากาศ โอ้บนลงเข้ามากันนัง เนี่ยค่ะติดลมติดลม ติดลม
เป็นเมียแพ้อายผ้าภัยมันเอง
<laughs> คือเมื่อกี้มันเบิด <laughs> อ่าบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ยังมวนคือเก่าได้บนหน้าเพิ่นบ่ทันพากันลูกไปไสนี่ค่ะเบิ่งกลุ่มนี่ <laughs> บรรยากาศดีบรรยากาศดีค่ะฝนก็หยุดแล้วพี่น้องตอนนี้โอ้มัน ฝนน้องมิวเพิ่นแฟนคลับหลายแฮงพี่น้องมึง ว่าจะเข้าไปแล้วเดี๋ยวแฟนคลับเอิ้นอีกนะน้องมิว สุดยอดสุดยอดค่ะพี่น้อง ฟังแห้งเลยค่ะน้องมิวรัชดาพรนะ อ่าตอนนี้เสียงเพิ่นกะ เอ่อเพิ่นใส่เสียงหลายนะพี่น้องเสียงน้องมิวเพิ่นก็จะแบบอ่า นี่ยังก็เส้นเสียงอักเสบแต่เฮ้ยนี่ยังกล้องเสียงอักเสบเพิ่นเส้นเสียงอักเสบ อ่าเดี๋ยวหลังจาก รับงานนี่เพิ่นว่าเพิ่นเดี๋ยวจะไปหาคุณหมออยู่นะคะไปปรึกษา ปกติเพิ่นก็ไปเสียงเซ็กซี่นะเอาเบิ่งไหม <laughs> บ่ได้เข้าดอกเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่น <laughs> แฟนคลับหลายให้พี่น้องน้องหมิวรัชดาพรนะคะวันนี้ได้ติปหลาย อ่าดีก็ดีใจกับน้องนะมาค่ะ ดีใจกับน้องหมิวด้วยนะคะแฟนคลับอู้หลายแห้งนะคะเพิ่นก็ให้ทิป ให้ทิปนะคะให้ทิปหลาย น้องหมิวรัชดาพร สาสาวน้อยลำเพลินโชว์นะพี่น้องเนาะ อ่า ความปังก็คือปังแห้งค่ะปังมากนะคะพี่น้อง ค่ะ <laughs> เก้าอี้เขียวที่ท่วงท่วงทุกคลิปได้เพราะว่ามาก มากหลาย ค่ะพี่น้องเนี่ย อันนี้เพิ่นกะกำลังพากันเก็บของนะคะอาจารย์นักดนตรี อ่า ส่วน พี่ๆเพิ่นกะเก็บเก้าอี้นะพี่น้องเนาะเก็บเก้าอี้เก็บขยะนะคะ นอนทับกันไป มันก็จะจืนๆแหน่จักหน่อยพี่น้องเพราะว่าฝนมันก็ลิ่นลิ่นมาตลอด อ่า แต่ว่าลิ่นมากอะผู้เพิ่น ผู้เพิ่นสู้เพิ่นก็สู้เด้พี่น้องเพิ่นบ่ได้นี่เด้บ่ย้านฝนเด้เต้นตากฝน เออโอ้ปังแฮงค่ะ เนี่ยพี่น้องผลการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ ที่ อ่า ฉลองกรุงนะพี่น้องเนาะ อ่า แรกเจ้หมูว่าแม่นสิบ่มีคนมาเด้อค่ะเพราะว่าฝนมันฝนมันรินเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆเพิ่นก็ถือร่มถือหยังเข้ามา อ่า เนี่ยค่ะ ติดลมติดลมบ่ยอมกลับ <laughs> เพิ่นติดลมค่ะพี่น้องแฟนคลับ ติดลมบนแล้วลงยาก <laughs> มันว่ามวนว่าซั่น ม่วนหลายไอ้เอ่อตอนที่เดินออกไปเข้าห้องน้ำเนาะเพิ่นบอกว่า อ่าโหดนตรีเพราะมากเลยครับว่าซั่น เนาะ ถ่ายคลิป ไปไปดูได้ไหม ไปไปดิไป ไปเดินไปดิ นี่ไงนี่ทางนี้นี่นี่ดาว นี่แหมเขาเปิดสังกะสีแล้วนี่ ไปได้ นะคะบรรยากาศ
ไปที่หลังต่อไป
เดี๋ยวพาพาไปดู
ดูเปิดยัง
เดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่ไงเขาเปิดแล้วเราเดินไปได้ไหมนี่ นะคะพี่น้องบรรยากาศด้านหน้าเวที อืม อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจหมูขออนุญาตปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊หมู เจโอ ทู Official ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ